สวัสดีครับผมพีทนะครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเดอะคอนเน็กวัชรพลเพิ่มสินเดี๋ยวผมพามาดูบ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่สวยๆ clean clean สไตล์มินิมอลเลยครับผมตามมา หลังคาเนี่ยอันนี้เป็นหลังคาไวนิลก็จะได้เรื่องพวกการเสียงการเสียงเวลาฝนตกเนี่ยเสียงก็จะเบากว่าพวกอ่าเมทัลชีตแล้วก็ ข้างบ้านของเราเนี่ยอันนี้ก็ไว้กันสายตาแล้วนะข้างบ้านกันสายตาอันนี้ก็ไว้รับลมด้วยครับผมแล้วก็กระเบื้องอันนี้แล้วก็ปูแบบไขว้เลย สวยๆขาวๆ clean ๆเลย แล้วก็หน้าต่างของเราอันนี้เลยที่ให้ดูเป็นมินิมอลหน้าต่างนี่ก็เป็นหน้าต่างไม้ หน้าต่างไม้ด้วยเนาะ เปิดแบบสวยๆเหมือนแบบสไตล์แบบว่าคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่อันนี้ก็เป็นไม้จริงนะไม้จริงหมดนะอันนี้ นี่อันนี้ก็พวกปลั๊กสำหรับอาอเนกประสงค์อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็มีให้ด้วยถ้ายังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าตามกันมา ในบ้านโซนแรกเลยนะก็จะเป็นโซนรับแขกมีโซฟาแล้วก็ชุดโซฟาใน นี่มีอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปที่เราตกแต่งกันเพิ่มเติม ก็จะเป็น อันนี้ก็ทาสีเพิ่มเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็เป็นชั้นวางให้สวยๆให้บ้านดูมีสไตล์มากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะทานข้าวเนี่ยโต๊ะทานข้าวโซฟาอันนี้เราก็ให้พร้อมชุดไปเลยไม่มีปัญหาอะไรอันนี้อันนี้ก็เหมือนตะกี้เลยด้านนี้แล้วก็มีต้นไม้ในต้นไม้ปลอมนะแต่เหมือนของจริงหน่อยเนาะแล้วก็มาจุดเด่นของบ้านนี้อีกทีหนึ่งเลยก็เป็น ครัวนี่เองครับผม นี่ครัวนี่เป็นครัวไม้อันนี้ครัวไม้จริงที่ดูดควันก็มีแล้วก็เตาแก๊สอันนี้ใช้ได้หมดนะ แดงอันนี้ก็มีชั้นวางเตาแก๊สซิงค์อันนี้ อันนี้เป็น เราทำเพื่อสวยๆให้มันเป็นแบบกั้นโซนโซนที่เครื่องซักผ้าเครื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีปลั๊กเครื่องซักผ้าให้แล้วก็มีแทงน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเนี่ยก็น่าจะแรงเลยอันนี้ก็หน้าต่างที่เป็นหน้าต่างไม้ดูให้ความแบบ clean clean minimal เพิ่มขึ้น นะลืมบอกไปอ่ากระเบื้องอันเนี้ยเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี เอส พี ซี ชิปล็อกอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ชิปล็อกปั๊บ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  อ่ะแล้วก็ห้องน้ำของเราพูดตรงๆนะเหมือนคาเฟ่เลยอ่ะห้องน้ำเนี้ยเนี่ยกระเบื้องลายอย่างเงี้ยห้องน้ำมีเลยแล้วก็ อันนี้ก็เป็นสีดำด้วยนี่ คือหลากหลายดูกระเบื้องดูกระเบื้องซะก่อน เป็นไง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าไป อันนี้จะเป็นห้องห้องนอนเล็กนะห้องนอนเนี่ยเป็นห้องนอนเล็ก ก็ผมว่าก็ไม่เล็กนะเตียงเหมือนห้องลูกคนเล็กห้องอะไรเงี้ยก็ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนเป็นห้องคนโต ห้องพี่คนโตก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงใหญ่กว่าห้องนั้นขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยดีกว่า ใช่ห้องน้ำเนี่ยก็ หลากหลายสีหลากหลายโทนแล้วก็สวยมากเลยดูกระเบื้องสีฟ้า ดูพื้นซะก่อนสีชมพูด้วยนะ ใช่แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นกระเบื้องที่กันลื่นกันลื่นแล้วก็ติดกระจกเพื่อกันโซนเปียกโซนแกล้งให้ด้วยตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องสุดท้ายห้องนอนใหญ่กันเลย Let's go ว้าว ห้องนอนใหญ่ใหญ่มากนะผมว่าใหญ่มากพ่อแม่ลูกเนี่ยสามคนเนี่ยผมว่ายังยังนอนได้เลยนะ สบายสบายเลยดูพื้นที่ซะก่อน คือห้องนอนใหญ่เนี่ยมันเท่ากับหน้าบ้านหน้าบ้านเนี่ยมันกว้างประมาณห้าเมตรห้าห้องนอนนี่ก็สุดเลยห้าเมตรห้า เนาะอันนี้เนี่ย ทาวน์เฮาส์สองชั้น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวาอันนี้พื้นที่ตัวบ้านเนี่ยโดยประมาณเนี่ยร้อย ร้อยสิบเจ็ดตารางเมตรสามห้องนอนสองห้องน้ำจอดรถได้สองคันเนาะถ้าใครสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้หลังได้ขายอยู่ที่ราคา สามล้านสองแสนเก้าหมื่น ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม